สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตำบักฮุงค่ะ อ้าวน่าอร่อยมากเลยอ่ะ เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม พริกก็เป็นพริกแห้งด้วยนะคะ Yes เอา มักขิเคลีย สักครู่หนึ่ง อืม ใช่แม่มันเลย โอ้โหแต่แซ่บไหมวะบักขี้เกียจใส่ลงไป สบักจอยจอย ต้องเอาอืมเอานี้มุนให้มันแตก เงียบเข้าไป นี่ อืม อืม แซ่บปะเนาะ เดี๋ยวนะคะสักครู่หนึ่ง ตามด้วยน้ำกระเทียมดองสักนิดหนึ่ง อ่ะมาเบิ้ง อืม ให้ดีๆอาม ก็ได้หัว ตั้งใจให้ มาส้มเพีย ตั้งใจโบเมนไทยลิ้น นี่ไง อันเด็ดของเราเนี่ย นัวลงไปเคยกินบอ ตำใส่ผักห่อมา เป็นอันเสร็จค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ส้มตำใส่ผักหอม ขออนุญาตชิมก่อน อร่อยมากเลย